ระบบ FBIS นั้นสามารถแสดงเลขที่ Fire Block ได้โดยอัตโนมัติบนแผนที่ออนไลน์ จึงช่วยให้ท่านทราบเลขที่ Fire Block ได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว ท่านสามารถใช้งานได้ 3 วิธีง่ายๆ ได้แก่ วิธีที่ 1 ใส่ข้อมูลที่อยู่ทั้งหมดหรือแค่บางส่วนเท่าที่ทราบ วิธีที่ 2 ใส่ชื่อจุดสังเกตที่ตั้งอยู่ใกล้สถานที่ที่จะขอทำประกัน วิธีที่ 3 ใส่ค่าพิกัดและลอง สำหรับวิธีที่ 1 ค้นหาเลขที่ Fire Block โดยการใส่ข้อมูลที่อยู่ ซึ่งท่านสามารถเริ่มด้วยการเลือกจังหวัด อำเภอ ตำบล จากนั้นใส่ข้อมูลที่อยู่ที่ท่านทราบ ในกรณีนี้สมมุติว่าทราบเฉพาะบ้านเลขที่ก็สามารถใส่เฉพาะบ้านเลขที่ จากนั้นคลิกปุ่มค้นหาเพื่อค้นหาตำแหน่งของจุด และคลิกตกลง ระบบจะแสดงเลขที่ Fire Block พร้อมรายละเอียดความเสี่ยงของภัยธรรมชาติ เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาอนุมัติกรมธรรม์และบริหารความเสี่ยงโดยรวมของบริษัท หรือถ้าทราบเฉพาะชื่อซอยหรือชื่อถนน ก็สามารถใส่ข้อมูลเท่าที่ทราบ ในกรณีที่ระบบแสดงผลค้นหาหลายรายการ ให้คลิกเลือกรายการที่ต้องการ จากนั้นคลิกปุ่มปักจุด และเลื่อนหมุดไปตำแหน่งที่ถูกต้อง แล้วคลิกปุ่มตกลง วิธีที่ 2 กรณีที่ทราบแค่ว่าผู้ขอเอาประกันภัยอยู่ใกล้สถานที่ไหน ก็สามารถใส่เพียงชื่อจุดสังเกตนั้นได้ หรืออาจจะใส่ชื่อจุดร่วมกับการเลือกจังหวัด อำเภอ ตำบล เพื่อให้ระบบค้นหาได้เร็วมากขึ้น วิธีที่ 3 กรณีที่ทราบค่าและลอง ก็สามารถใส่เฉพาะค่าพิกัดลงในระบบได้เลย ระบบจะแสดงเลขที่ Fire Block ของตำแหน่งนั้นได้อย่างถูกต้อง ซึ่งจะช่วยลดเวลาในการค้นหาเลขที่ Fire Block ได้อย่างมาก